ครูเทียมน้ากำจายพี่โกง ไม่ยอมฟังพี่อธิบายให้จบ น้ากำจายก็หาว่าพี่ยัดเยียดลิเกทรงเครื่องให้คนดู แต่ความจริงการหาตลาดใหม่ ก็คือการเปิดตัวคณะลิเกเทียมฟ้าให้คนที่เขาไม่รู้จักจะได้รู้จัก
ตลาดใหม่บ้าบออะไรกันจะเอาพวกเราอะไปเล่นลิเกให้กับคนที่ไม่เคยดูลิเกดูแค่คิดมันก็เพี้ยนแล้ว
ไอ้หลงเนี่ยความจำมันเสื่อมสมองมันเลยเสื่อมไปด้วยคิดอะไรแปลกๆพี่กลน่ะ
แล้ว มันเปิดตัวไงจ๊ะพี่หลง
ก็เหมือนโฆษณาทีวีไง ปีปีนึงเนี่ย มีสินค้าออกมาใหม่ตั้งเยอะแยะ
เออ พี่หลงจะให้พวกเราไปออกโฆษณาทีวีเหรอจ๊ะ ฉันว่ามันจะดูเขินๆนะไฮโซไปหรือเปล่า
โกตื่นกล้องด้วย
<laughs> ไม่เคยอ่ะ
เราไม่มีงบถึงขนาดนั้นหรอก แต่เราต้องหาช่องทางอื่น คือเราต้องไปเล่นสถานที่ใหม่ๆคนดูใหม่ๆ และคนทั่วไปจะได้เข้ามาดู
ไอ้หลงมันจะให้เราไปเล่นลิเกในผับในบาร์หรือไงนักเที่ยวจะได้ไล่เตะเราออกมา
สถานที่เล่นของเรา คือสวนอาหารหอศิลป์และสมาคมต่างๆและเวลาก่อนแสดง เราจะอธิบายให้คนดูเข้าใจว่าลิเกทรงเครื่องคืออะไร
คอลิเกเยอะแยะแยกไม่ออกหรอกอันไหนลิเกทรงเครื่องอันไหนลูกบทจะเอาลิเกทรงเครื่องมาเป็นจุดขายน่ะ มันไม่มีทางหรอกเว้ยคนไม่รู้จัก
พี่มั่นใจ ว่าเราจะทำให้คนดูรู้จักเข้าถึงซาบซึ้งกับลิเกทรงเครื่องเหมือนที่พี่รู้สึกกับลิเกทรงเครื่องตอนนี้
ข้ารู้ว่าเจ้าหลงมันหวังดี แต่ไอ้ที่จะให้หาตลาดใหม่ๆกับคนดูใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันไปผิดทางนะ
พี่หลงมั่นใจแค่ไหนอะจ๊ะ ว่าวิธีของพี่เนี่ยจะช่วยคณะเทียมฟ้าเราได้
100%
ถ้าพี่หลงมั่นใจขนาดเนี้ย ฉันก็จะช่วยคุยกับปู่ให้จ้ะ
อังอังเอยอังอังเอยอังอังเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ไม่เห็นคนที่จะรับเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา